บายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้อ้นกับบ่าวเต้ก็สิไปตลาดพี่น้องเดี๋ยว สิไปซื้อของกินมาสู่พ่อสู่แม่กินน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นอยากหยังกินหยังเด้อพี่น้องเด้อ
เบาเต้เมื่อแล้วแต่ว่า
ไปเบิ่งของกินพี่น้องก็อายกะหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กับบ่าวแพนพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวแพนคือแต่งตัวหล่อใช่มื้อนี้
บ่สิไปธุระข้างบ้าน
โอ้สิไปธุระข้างนอกพี่น้องเลย โอ้อาบ่าวตาท่าม
สบายดีพี่น้อง
สิไปตลาดพี่น้องสิกินหยังเด้มื้อแรงเนาะมื้อแรงนี่ถามพวกพี่น้องเลย ถามพ่อแอ
สวัสดีพี่น้อง
สิไปตลาดอยากหยังบ่น้ำบอกน้ำหวานบ่
น้ำหวานซื้อมา
อยาก
โทรศัพท์เพเปลี่ยนหน่วยใหม่
อันโทรศัพท์อ้นสิไปเปลี่ยนจอพี่น้องโทรศัพท์พ่อเพิ่นเฮ็ดหลุดมือตกแตกเพ ให้เพิ่นใส่ของอ้นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถึงรางวัลที่หนึ่งสิซื้อให้เพิ่นไหม ให้เพิ่นใส่ของอ้นไปก่อนพี่น้องเอ้ยคำซ่า ปะหมอเต้หังเอารถ แม่จีดเพิ่นก็นอนทางในพุ่นละพี่น้องบ่ได้ไปถามเพิ่นเนาะ
แต่นี่ มันตกมันเหี่ยอย่างเงี้ย
ก็แม่จีดพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน
มาถามเพิ่นว่าเพิ่นสิกินหยังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า สิกินลาบซีนบ่ถ้าอยากกินลาบซีนแล้วอ้นสิซื้อลาบซีนมา
เจ้าเราจะกินต้มไก่ก็ซื้อต้มไก่ให้ลาวแหละ อ่ะคันเห็น
ตักส่ง
เห็นอันห่วงไข่ก็เจ้าขายเป็นกองซื้อมาให้ข่อยหน่อยเด้อ
เออ มีหั่นแหละเขาเจ้าอยากเออเขาสิซื้อมาให้
เอานั่นน่ะ
เพิ่นอยากกินอันห่วงไข่พี่น้องแบบเป็นไข่เหลืองๆเพิ่นอยากกินแบบนั้นเด้อพี่น้องอ้นสิซื้อมาให้เพิ่นแต่พอแอเพิ่นอยากกินต้มซั่วไก่และพ่อก็สิเมื่อปะแล้วพี่น้องเอ้ยอ้นก็สิไปซื้อ แนวกินมาให้เนาะพี่น้องมาสู่เพิ่นกิน
แม่ก็เมือกันละมื้อ
แม่ก็เมื่อเด้อพี่น้องเด้อบ่ตูนกับไข่หมกทะแบงเมื่อแล้วยังแต่แม่จีดพ่อแอบ่าวตะถ่ำบ่าวแพนพี่น้องอยู่เนาะบ่แพนก็น่าจะ ไปห้องเพลงมื้ออื่นก็ยังสิมาแวะป้าอ้นจักคืนหนึ่งก่อนจึงได้กลับกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่แม่จีดบ่าวตะถ่ำพ่อแอเพิ่นได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ ไปวันนี้พี่น้องไปติดตามอยู่ตลาดนำกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ กับอ้นก็
เพราะว่าอยู่บ้านก็จะเมื่อดองเด้ลองลุงอาคองเด้ดองลูกอาแน่แล้วก็สิเฮ็ดอันบุญแจกข้าวอยู่บ้านหาดแน่ของพี่น้องทางพ่อเจ้านั่นแหละจังได๋พ่อก็ว่าบ่ฮู้ก็ยังบ่จักแต่พ่อเจ้าเราฮู้ข่อยบ่ฮู้พี่น้องเขา
ว่าแป้งแม่
บ้านหาดแป้ง
แป้งน้องเมฆ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ้นก็สิได้ไปตลาดเนาะก็ไปซื้อห่วงไข่ที่แม่อยากกับไก่มาต้ม
กระบุญนี่ก็สิบ่ทันได้เมื่อดอก กาดองบุญแน่
เพิ่นยังสิได้มาอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็มาใหม่อีกพี่น้องเออเมื่อซะก่อน
บ่ตูนน่ะประมาณ2-3มื้อหรือว่า4-5มื้อพุ่นละเพิ่นมาพี่น้อง ยังเวียกยังบ่แล้วเนาะคืออ้นว่าอะไรจะก่อ ค้างลุ่มอยู่เด้อพี่น้องเด้อแล้วมาฮอดตลาดแล้วพี่น้องว่าเต้จักเพิ่นกินหยังบ่ <laughs> ปิดปากไว้ว่าค้านอาย ตลาดเฮาพี่น้อง มาตะเว็นแน่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไป บางทีก็สิเอาโตเป็นนะพี่น้องไปต้มกิน มันจึงแซ่บ มันจึงสดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ก็สิเอาโตเขาคั่วแล้ว
วันนี้ก็มาเดินตลาดนะพี่น้อง เดินตลาดเช่นเดิมพี่น้อง หอยน้อย หอยเหม็นเนาะ โอเค ขายได้ในนกกระทานี่
20,000 15
เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเอาหอยพี่น้อง 5,000 เอาสองอันก็ได้ เอาไปผัดกิน เอาสองถ้วย เอาบ่ สองถ้วย ไปผัดกินพี่น้อง เลือกตัวชิ้นใหญ่นะ อยากผัดเนี่ย ตัวนี้นี่ใหญ่
ซื้อรวม
เออ รวมมา รวมไปในตัวใหญ่ เดี๋ยวมา
ผัดกะแซ่บเด้ ผัด
พี่น้อง หอยกะปี้ใหญ่ขนาด
หน่วยใหญ่หน่วยน้อย นี่กอง 10 อันนั้นกอง 5
ตลาดพี่น้องเอ้ย ตลาดแลง คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ก็พี่น้อง ซี้นงัวงามขนาด
ซี้นงัวหรือซี้น
งัวก็มี ควายก็มีลูก
ซี้นงัวตัวใด
งัวบ่
ต้นตับหวานพี่น้อง ป้า ตับบักใหญ่
ราคาอันเดียวเหรอ
เออ ราคาอันเดียว
อันนี้ราคา
เออ อันนี้ก็คือกัน
โลเท่าไหร่จะขาย
80
อันนี้ก็เป็ดไส้ตันพี่น้อง
อันนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้เก้า
ป้า ตัวนี้เป็นแซ่บพี่น้อง
ตัวนี้แซ่บ
งัวเผาเพิ่นทางลาว มีอยู่ทางไทยพี่น้อง งัวเผา
อันนี้ก็มื้อเช้าเนี่ยลูก มื้อเช้าเบิดแหละ เออ มื้อเช้ามันหัก แต่ว่ามันถือกันอยู่ลุ่มมันได้
ซี้นมันงามพี่น้อง
มันงาม มันงามเป็นแบบงาม
งามเนาะ ซี้น
ตกลง เจ้ามันอยู่ซื่อหรอกลูกเอ้ย น่ะ เขาสิปาดจะเบิ่งแล้วมาบอกเขาปาดกัน
ก็เป็นบีพี่น้อง
โลครึ่งบ่ เอาตับใส่มัน
เป็นบี
เอาตับหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอา
คือว่าเอาขึ้นมา เพราะว่า อ้าว
อันเพิ่น
โทษบ่เห็น แม่น
30 กีบบ่
สงสัยเด่น
หรือว่าผ้าขี้ริ้วเขาว่า <laughs> ผ้าขี้ริ้ว
เอาอันตื่มมา
2 โล
เอาตัวขาวนี่ออก เออ แล้วเอาตัวตัดมาใส่ เอาไว้
เป็นชิ้นแห้งงัวพี่น้อง ว้าว แซ่บ
อันนี้มันได้เป็น 2 โลครึ่งไปเด้อ
เอาออกไปก่อนค่ะ
ตอนนี้ได้อยู่พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง 2 โลเนาะ 2 โลเนาะ พอดี 180,000 พี่น้อง
คันซื้อใส่เลย ลองซื้อ
200,000 เนาะพี่น้องเนาะ 200,000 กับตกประมาณ 800 เนาะ 800 กว่าแล้ว บ่ฮอดบ่ 700 บ่ 700 พี่น้อง
600
600 บ่
เออ
แม่เฒ่า
ยังไปอีก 10,000 อีก
เออ มาปลาทูต่อนะพี่น้อง
โล 25 มันแซ่บ
ตัวนี้แซ่บพี่น้อง โล 25
ปลาทู
ปลาทูไทยวะ เออ ปลาทูไทย มี
สอง
2 โล เอาสับกันพี่น้อง ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน ปลาทูใหญ่ 2 โลวะ 2 โลพี่น้อง 2 โลก็ 50,000 พี่น้อง แถมบ่ บ่แถมบ่ เพิ่นแถมให้ ไปซื้อไก่เมือต้มมันให้พ่อเฒ่ากินพี่น้องเอ้ย มื้อแลง เพื่อเพิ่นก็กลับแล้วก็ซื้อเลย เลยอันนั้นมาแวะซื้อไก่ มันก็เริ่มหลายพี่น้อง เอามาเลาะตลาดเลย หมูปิ้น เราอยากเด้ จะได้หวานแล้วพี่น้อง มา น้ำหวานนะเนาะ น้ำหวานนี่
น้ำหวาน ข้าวต้ม
ประเภทของหวานพี่น้อง ว้า เป็นตาแซ่บเลย น้ำหวานสิงคโปร์
สิงคโปร์ เผือก สาลี
มีครบเบิดเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ ของหวานพี่น้อง หอม น้ำกะทิ พี่น้อง คนหลายขนาดพี่น้อง หลายเลย ตลาดแลงพี่น้อง ตลาดแลงเซโน ว้า หมากเผ็ดพี่น้อง เผ็ดหมากเล่น เผ็ดงามเลย
ไก่ โคตรขายเลยนะ ไก่ทอดนี่ไก่
ขายเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ
โล 70 นะ
นมพี่น้องครับ ครับ แซ่บๆ พี่น้อง ขนม ลูกเก่าอีกแล้ว <laughs> เออ ให้อีก เอาอีก 15 ถุงละ 5,000 เด้ สามถุง เอาแล้ว 20,000 นี่ มีกระถมขนมพี่น้อง สาลี หอมเนาะ ป้า พี่น้อง เครื่องเต็มรถเลยพี่น้อง เต็มรถจักร สิใส่เมือนะ สิไหวอยู่บ่ดอก เด็กเลยพี่น้อง
ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินซื้อมา ไก่เฮาซื้อมาเป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ มันจึงสด เฮาบ่ซื้อมาเป็นโตมันบ่สด เอา บ่าวแพนลาคลิปให้ป้าแหน่
เอาลาไปก่อนพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้นน้อย Channel
บ่าวแพนคนขยัน
พาเพลินพี่น้อง
บ่าวแพนครับ พาเพลิน เต้เต้สะหวันนะเขตพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย